คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและอบายมุขใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์สายเขมรค่ะ งวดที่แล้วตัวเลขของพระอาจารย์แล้วเขาว่าเป็นเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าแปดได้อพี่น้องเด้อสำหรับพระอาจารย์สายเขมรนี่บ่ธรรมดานะคะตัวเลขของเราเขามาแล้วสามสิบแปดงวดติดต่อกันพี่น้องคะเอามื้อนี้ตัวเลขของพระอาจารย์สายเขมรสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะเอาวันนี้เราก็มาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์สายเขมรงวดมือวันที่สองเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เป็นหวยซองห้าหมื่น
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เออเอาสาธุสาธุเจริญพรเจริญพร
จ้า
อันนี้เป็นเลขซอง
เป็นเลขซ่องปะคะ
เลขซองหาหมื่นงวดที่กี่มันมาตรงกันกับเลขอ่าเหรียญโลห้า
ค่ะ
เหรียญโลห้าได้เก้าหนึ่งเก้า เหรียญโลห้าได้เก้าหนึ่งเก้าครับ
โอ้ อ๋ออันนี้อันนี้หมายถึงงวดที่แล้วมันบ่คะพระอาจารย์
อันนี้งวดที่แล้วเด้องวดที่แล้ว
เอาเอามันทั้งบนล่างตัวนั้นพระอาจารย์คะ
อ่า งวดงวดที่แล้ว เหรียญโลหะที่เอาสวดไปได้เก้าหนึ่งเก้าเพิ่นว่ามันเก้าหลายตัวเพิ่นจับออกจับออกเพิ่นก็เลยจับเก้าหนึ่งเก้าใส่อาจารย์ก็เลยจับเอาเก้าหนึ่งหกเก้าหกหนึ่ง
จ้า ค่ะ
ใส่กันไปก็ห้าแปดมันก็เป็นปอป่าปอป่าห้าแปดแล้วก็ปอป่าอ่าเพิ่นก็ได้ตีกันไป
ค่ะ ค่ะ
ตีกันไปก็อยู่ในนี่มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างว่ามันอย่างนั้น
ค่ะ อืม
อ่าผู้จับได้ก็ได้นะ
ค่ะ
ไปห้างไปมีกันอย่าไปทุกข์ไปยากกันหลาย
ค่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะ
ทุกข์ยากคิดน้ำกับทุกข์ยากอันนี้งวดสีมา
อันอันนี้หวย
อันนี้สูตรสูตรหวยคำนวณ
สูตรหวยคำนวณอ๋อของพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
อ่าอันนี้ สูตรหวยคำนวณ
จ้า
อ่างวดที่สีมาเด้นี่วันที่สองกพหกห้า
ค่ะ เออค่ะ
อ่า นี่เด่นห้ารองสี่เด่นหนึ่งรองศูนย์อ่า
ค่ะ
อ่า แต่ดุนพีเบิงตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ห้าหัน ไปจับคู่เอา
แต่ว่าพระอาจารย์ไม่ได้จับคู่ให้
ตัวเด่นเด่นมาเห็นแล้ว คือเด่นห้าเด่นสามเด่นหนึ่งเด่นแปด้มี
เด่นห้า โอ ค่ะ
หาใส่เอา
เด่นอยู่สี่โต
อ่าพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ ตัวตัววงกลมคือตัวเด่น
อันนี้สูตรเลขคำนวณเด้อ
จ้า
สูตรเลขคำนวณครับ
สูตรเลขคำนวณของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ่าอันนี้สูตรเลขคำนวณ
ค่ะ จ้า
ตัวนี้บาท ตัวใดเนาะคือสิหลายตัวตรงนั้น เออเป็นน้ำค่อยมั่นใจตัวสูตรเลขคำนวณ
ค่ะ
สูตรเลขคำนวณ มาตรงกันกับหวยซองห้าหมื่นเห็นไหม
อืม
อ่า
อ๋อมันโตเดียวกันเนาะพระอาจารย์
อ่า อ่า มันหวยซองห้าหมื่นเขาให้หกหกหนึ่งห้าสามแปดของอาจารย์มาได้ศูนย์สามแปดหนึ่งหกห้า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นหกเบิ้ลกันศูนย์บ่มากก็ได้ตัดถิ่มเขามันอยู่คู่กัน
โอ้โอ้ ต่างกันอยู่หมองศูนย์ตัวเดียว
ภายในหกตัวแน่
ค่ะ
หวยซองห้าหมื่นให้ เอฟ ซีเฮาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ในความรู้สึกในความรู้สึกงวดบางก้อนน่ะมันแตกบนแตกล่างงวดก้อนพุ่นกับงวดก้อนพุ่นกับสิบแปดกับหนึ่งศูนย์หวยซองห้าหมื่นเข่าทั้งบนทั้งล่างอ่างวดนึงกับเข่างวดก้อนพุ่นกับเข่าให้ว่าเข่าสู้งวดภายในหกตัวนี้จับคู่กัน
อืม
อ่าแต่ว่าเลขลักก็มี
ค่ะ
เลขลักมันมีอยู่แล้วเลขลักเขาสังเกตเบิ่งเพิ่นเด่นตัวใดร่องตัวใดสังเกตเบิ่งเอา
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่เขาใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
เลขลักเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วเลขลัก
อืม
อ่าเลขหลักเฮามันมีตันตัวนี้เนาะอันนี้ที่บ่เข้าใจเป็นบ่
จ้า
คันเลขเลขหลักมันก็ตรงกันแล้วแหมนี่อันนี้เป็นซ่องมันมา
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ซ่องเลขหลักเพิ่นก็มาตรงกันแล้ว
ค่ะ
นี่สามเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วแปดเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ห้าเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วนี่เนาะ
จ้าพระอาจารย์
อ่าเพิ่นก็เด่นมาหนึ่งเพิ่นก็เด่นมาให้แล้วแม่นบ่
ค่ะ
หกเพิ่นก็มาให้แล้วหกนี่ก็ชนกันบัดนี้มันได้จับกลายเป็นเลขหกตัวกลายเป็นเลขห้าตัวเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
เขาตัดหกออกเพราะว่าหกมันมาสองเทีย
เพิ่นมาสองเที่ยค่ะ
อ่ะพอเขามาติดศูนย์หลักนี่
โอ
ไปมามันได้ติดมันมาน้ำกัน
้ ค่ะ
อ่า
ก็เลยเหลือเป็นห้าตัว
ใส่ดุลพินิจเบิ่ง ห้าตัวมาสามตัวห้าตัวมาสองตัวบนล่างได้
อืม
อ่า
ค่ะพระอาจารย์
เพราะว่ามันเข้ามามันเข้ามามันมาเข้าล่างอยู่หันสามงวดติดแต่ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ติดบนติดล่างติดบนติดล่างมาเป็นคู่เลยมาทั้งคู่บนคู่ล่างอ่ามันสิมาทั้งคู่บนคู่ล่างต้องหาหลักเอาไปใช้เอา
ค่ะ จ้า ค่ะพระอาจารย์
นะ ใจดุลพินิจเบิ่ง
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาใส่ดุลพินิจเบิ่ง
จ้าพระอาจารย์
เอฟ ซี มินเฮาอาจารย์ก็เป็นแค่แนวทางเป็นแค่แนวทางอืม
แต่ว่านี่เขามาทุกงวดแม่นบ่คะพระอาจารย์
กะ
จักงวดแล้วค่ะพระอาจารย์คะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบแปด
ฮะงวดที่สามสิบแปด
งวดที่ งวดที่สามสิบแปด
ป้าดงวดที่สามสิบแปด
ถือแต่เลข รู้จักบ่
อาจารย์เขมร
ป้าดสามสิบแปดงวดกับปีกว่าเด้ออาจารย์
อ่ะ อ่ะ
อาจารย์เขมร
แมน
ค่ะ
สามสิบแปดงวดนี้
แนะนำอาจารย์เขมร
ค่ะ สามสิบแปดงวดนี้
อ่า แมน
ค่ะ
สามสิบแปดงวดนี้นะสามสิบแปดงวดนี้
คือคือเขาคู่กันหรือว่า
มาตลอดมาทั้งบนทั้งล่างมาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อมาทั้งอ๋อค่ะ
อืมงวดหนึ่งห้าเก้าก็ออกหนึ่งห้าเก้างวดสองสามห้าก็ออกสองสามห้าก็ให้ไป
ค่ะ
นะเขาดูงวดห้าเก้า
อืม ค่ะ
ก็ให้สองแปดสองงวดจำนวนก็ให้อ่า
ค่ะ
งวดก่อนมันส้นกันมันส้นกันหลายส้นกันหลายอย่างงวดนี้คือสิบ่ได้ส้นกับสำนักใดดอก
ค่ะ
แต่ว่ากันเพิ่นเอาไปจับเอาใส่ของเพิ่นคือฉีดอื้อโลดว่าทุกงวด
<laughs>
<laughs> เฮิมโลดนะ
ค่ะพระอาจารย์
มันคือสิเฮิมโลด
ค่ะ
แต่
ป้าสามสิบแปดงวด
ให้เอฟ ซี เฮานี่เอาไปใส่ดุลพินิจเอาไปจับคู่เอาซะก่อนไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
อ่าเพราะว่าตัวอาจารย์นี่ยังบ่ทันได้จับคู่ให้
โอ
อาจารย์นี่จับ้คู่ให้อยู่แต่ว่า มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ วันที่หนึ่งบ่
วันที่หนึ่งพระอาจารย์สิจับให้
อ่าวันที่หนึ่งพระเจ้าอ่า
เป็นโค้งสุดท้ายจังสิละบ่
อ่าให้สิเป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ
เพราะว่าให้เพิ่นเอาไปซะก่อน
ค่ะ
อืม คันเว้าหลายมันก็ยาว
ค่ะครับ
อ่า
ค่ะพระอาจารย์
แต่เขาสิสั่งมาจังไดก็บ่ฮู้จักล่ะ
จ้า
เออข้าบอกมาเป็นแนวทางไปแล้วย่านซื้อบ่ได้กัน
<laughs> ค่ะ
เอาไปจับเบิ่งซะก่อนถือตัวมักเฮาก็เอาผู้ใดมักหนึ่งหกหกหนึ่งก็เอาล่ะแม่นว่า
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
ผู้ใดมักตัวใดก็เอา
เพราะว่าเพิ่นมีตัวที่เน้นให้แล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วเน้นให้แล้ววงกลมให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม จ้าพระอาจารย์
อืม ให้เพิ่นเอาไปจับคู่กันเด้อ
จ้า
ให้ไปจับคู่กันให้ใส่นี่กันซะก่อน
ค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าหนึ่งเป็นนังค่อยมั่นใจมั่นใจคัก อ่าศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัวฟันหนึ่งตัวเดียวมันสิหนึ่งคู่หยัง อ่า
ค่ะ
หนึ่งมันสิคู่หยัง อ่า ข้างในมาสี่กับห้าฟันห้าเม็ดเดียวมันสิอยู่หยังมันสิค่าหยังอยู่ในมันสิไปใส่มาใส่บัน
ค่ะ
หวยหวยซ่อง หวยคำนวณมันบ่มาส่วนกันว่าที่นี่อืม
ค่ะ
กันเฮาหวยคำนวณ สองสามสี่ห้าคือหลักสิบข้างบนอ่าตัดสี่ออกตัดสองออกเหลือสามกับห้าเฮาก็จับส่วนกันก็ได้เป็นสินะ
ค่ะพระอาจารย์
อ่า เฮาใส่ดุลพินิจเบิ่ง อืม
ค่ะ
เอาไปใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อ
จ้าพระอาจารย์ค่ะ
อ่าฮะทันละได้ฮอดใจแล้ว อ่าขอให้ เอฟ ซี ทั้งสองขอให้พากันร่ำรวยขอให้สุขีสุขขังสตังมีชัยกันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อวันที่สองกพหกห้านะ
จ้า ค่ะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรจ้า
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอออ่าจ้า
สรุปนะคะตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะ จากพระอาจารย์สายเขมรค่ะ พี่น้องค่ะในชุดนี้นะคะ กะสิเป็นตัวเลขหวยซองหาหมื่นกับตัวเลขคำนวณนะคะ พี่น้องคะซึ่งตัวเลขเนี่ยมาตรงกัน มาตรงกันเลยนะคะ แต่ว่าผิดกันอยู่หมองหลักศูนย์กับหลัก หกหมองนี้นะคะ พระอาจารย์เราก็เลยตัดออกนะคะ เราก็เลยเด่นเน้นเน้นให้นะคะ ตัวที่วงกลมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเลขจับคู่ของพระอาจารย์เราเนี่ยสิเป็นมือวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพระอาจารย์เราสิปล่อยตัวเลขที่ได้จับคู่ออกมาให้นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็เอาไปเบิ่ง ตามนี้สกอนนะคะ ตัวเลขมาตรงกันเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรนี่เขามาเป็น อ่างวดนี้เป็นงวดที่สามสิบแปดนะคะ เขามาติดต่อกันเลยเขาทั้งบนทั้งล่างมาคู่กันแบบนี้ตลอดว่าสั่นค่ะ ตามที่พระอาจารย์เพิ่นบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ เอาอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปจับคู่เอาเลยก็ได้นะคะ นี่พระอาจารย์เราก็ได้เฮ็ดออกมาแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้ชัวร์นะคะ ต้องให้อาจารย์เราจับคู่ให้นะคะ มือวันที่หนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะแอดก็สิได้ติดตามตัวเลขของพระอาจารย์สายเขมรมาให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ในมือวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเอาไปพิจารณากันเบิ้งนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องใจฮ้อน เอาไปจับ คู่แล้วก็เอานำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องคะเอาอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์สายเขมรมื้อนี้ที่อเดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆนำกันสุขุสุคนในงวดนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้จากพระอาจารย์สายเขมรค่ะ คลิปนี้แอดกสิจบไว้เพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ นะคะแอดกสิขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ